สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องมันนี่เทลวันนี้นะคะเอเชียเนี่ยจะมารีวิวบ้านใหม่กันนะคะ มันไม่ก็ไม่มันก็ไม่ใหม่หรอกมันก็เก่าอยู่แหละนะคะทุกคน ไอ้บ้านที่มันอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนั้นนะคะเหรอคะเราไม่ได้มารีวิวนะคะเป็นบ้านโพนี่ นะคะแต่แบบแต่ว่าแต่ว่ามันจะใหญ่หน่อยนะคะทุกคน คือเราไม่เราคือมันอยู่ตรงนี้มันนานมากจนขี้ฝุ่นขึ้นเลยอะทุกคนเราก็จะมารีวิวกันนะคะเดี๋ยวเรา แล้วเราก็ไปเอากันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเป็นเออบ้านนะคะ นี่คือเป็นบ้าน ของโพนี่เองนะคะ เรามีพี่นะคะชื่อยูนิคอร์น นะมีเอเชียยูนิคอร์นทำไมนี้มันฝุ่นจัง นี่ค่ะเป็นสติกเกอร์อย่างนี้แล้วก็มีผ้าม่านด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเออ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างน่าจะหลุดไปแล้วสองด้านเลย โอ้ย นะคะสองด้านเลย แล้ว เลยด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยค่ะแต่ว่ามันมีลาย เออลายสติกเกอร์นะทุกคนดูทุกคนเห็น นี่ค่ะเป็นแบบนี้ และด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างบนก็จะมีที่จับ อย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็มีรูปแล้วก็มีแบบนี้ นี่ค่ะง่ายๆทุกคนดูเลยนะ นี่ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยเอเชียไปโคราชมาค่ะแล้วก็ไปตลาดเซวันวันโคราชแล้วก็ แล้วก็ไปไหว้ย่าโมด้วยนะคะ ย่าโมไม่ใช่วัดย่าของเรานะคือย่าคือเป็นเอออะไรของโคราชนะคะใครโตแล้วเขา โตแล้วใครโตแล้วก็รู้น่าจะรู้นะคะไปไหว้ย่าโม โมนะคะที่จังหวัดโคราชนะทุกคนคือแม่เราบอกเราบอกว่าคือกลับกลับถึงบ้านคือตีสอง นะคะทุกคน นี่ก็เป็นยังมีผ้าม่านนะคะทุก อี พี สองเนี่ยก็ ก็คือทุกโพนี่ตอนสมัยตอนสมตอนสมัยสองพัน สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่มั้ง สองพัน สองพันยี่สิบสี่ ของประเทศอังกฤษของประเทศต่างประเทศนะคะ ส่วนประเทศ ส่วนประเทศไทยแล้วเหรอ คือ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อุ๊ยอันนี้หล่นเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว มัดให้ใหม่นะ เดี๋ยวมัดให้ใหม่ และใครที่อยู่จังหวัดโคราชน่าจะรู้จักย่าโมเป็นดีเลยนะคะ ดูมัดก่อน เราก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะทุกคน คือ คือตอน คือตอนนั้นค่ะ พี่ พี่เรานะคะกับ กับแม่เนี่ยเราไป ไปซื้อพี่ยูนิคอร์นกับแม่ แม่พามนะ ทุกคนเขาไปน่าจะไปซื้อของเล่นน่ะ ซื้อของเล่นให้ ให้เอเชียสักหน่อย สักหน่อยนะคะ เราคือเราอ่ะมีสองชื่อ คือชื่อ คือชื่อเอเชียกับ พรรษานะคน เพราะเราเกิดพันเดือนพัน เกิดพันเกิดเดือนพรรษา แต่ว่าเราแต่ว่าแม่เราอ่ะพ่อ แต่ว่าแม่เราอ่ะก็อยากก็อยากจะให้เราชื่อเอเชียไงเออไม่เลยเลยให้แบบว่าให้สองชื่อไปเลย แล้วก็คือเรามีเพื่อนคนหนึ่งคนนี้ใช่ไหมเขาชื่อ เล ชื่อเลชื่อจริงชื่อเลวิยานันท์ ทุกคนเขามีสามชื่อเลยคือเขาว่าคือชื่อเล ไมเดีย ไม่ใช่ไมเดีย ลายเดีย อะไรอะไร ไมเดียนะคน ชื่อไมเดีย ไมเดียแล้วก็ชื่อลิมแล้วก็ลิมมี่ คือเขามีสองชื่อสามสามชื่อเลยแต่ว่าแต่ว่าครูจะชอบเรียกว่า เล และมีแต่คนและมีแต่คนเรียกเราว่าพรรษาตลอดเลยนะ คือยังไงก็ไม่รู้อะไรเลยก็เรียกแต่เราว่าพรรษาตลอดแม่เราก็เรียกแต่สาเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่า เราก็มีสองชื่อนั่นแหละค่ะเราก็จะมาดูรีวิวกันแค่นี้นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวในปีปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มันให้บ้านหลังเนี้ยโผล่ทุกวันเลยนะทุกคนบ๊ายบายวันนี้เราขอตัวลาก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมันนี่เทลด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆทุกคนนั้น นั้นได้คอมเมนต์ ได้มีกำลังใจนะคะ ได้มีกำลังใจ ใจให้กับเอเชียทำงานได้นะ ด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนในคลิปทุกคลิปก็ไม่มีใครกด กดให้เลยนะ บ๊ายบาย และใครชอบคลิปนี้ และใครชอบคลิปนี้ ทุกคนก็อย่าลืม อย่าลืมกดตังให้พี่เอเชียด้วยนะคะสไปสไปเป็นเด็กใหม่นะคะสไป เป็นกำลังใจให้ครอบครัวครอบครัวมาลิตเติ้ลโพนี่และโรงเรียน และโรงเรียนมาและโรงเรียน and school school My Little Pony นี่ and and Little and Disney สิลืม แล้วใครนั้น ใครยังอยากสมัครเป็น ใครนั้นอยากสมัครเป็น ใครนั้นอยากสมัคร สมัคร สมัครเข้าร่วมเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมเรียน เรียนหนองจอก หนองกรุงเทพกรุงเทพมหานครคอนหนองจอกจอกสวนสาธารณะ สาธารณะขอให้ทุกคน ที่สวนสาธารณะณศูนย์กลางกิจกรรม ของเรียนว่ายน้ำเทควันโดภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาต่างๆ ภาษาญี่ปุ่น ส่วนทุกทุก ส่วนทุก ทุก ทุกชั้นทุก ทั้งเรียนโซนเรียน ให้เจ็ดขวบ นอกจากญี่ปุ่นให้สิบสองก่อนนะ ไปชมไปและสไปขอทุกคน ขอให้ทุกคนนั้นเรียนหนังสือเก่งๆ หรือถ้าใครจบแล้วก็ขอให้ทำงานดีๆ ไม่เจ็บป่วยตลอดไป สาธุ บ๊ายบาย